อัดอยู่กลางโทรศัพท์ก็ไม่มีกูปุ้มอัดอยู่
อ้าว โทรศัพท์ไม่มี
อีกอีกอีกรอบตอนจบเอาตั้งแต่
เอาเมื่อกี้
ถ้าตรงที่ที่ไปลงไป
and even though
Somewhere out there ร้องร้องงัดขึ้นมาได้ไหม
สวยเอาเด้
Somewhere
เจิม
Somewhere out there อย่างนี้ได้ปะ
ตรงแคนนอน
เพราะว่าของพี่แคท
ลองลอง
ใช่ไหม
จะเป็น
ลองอ๋อตอนที่ข้างหน้าใช่
เอามา
ไหม
somewhere out there อาจจะจบเนี่ย some somewhere out there out where dream
ตอนแรกจะให้ไปใส่ใส่ใส่ประสานแล้วพี่ไบรท์
แต่ว่าคือมันลงไปหลักต่ำมากไง ใช่ป่ะ
ตัวตอนไหนตอนไหนอันนี้ตอนไหน
เนี่ยจะจบเนี่ย
Some somewhere out there out where
ตอนจะจบเนี่ย
Somewhere out there there เออได้ลองดู
อ่ะไหนลองดูนะ
Somewhere out there some เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ย
Somewhere out
Out there
Somewhere
ไม่
เฮ้ย
Somewhere out there
เอออันนั้นคือตอนจบ
เออ
เอาใหม่
ทำไม
อันนี้ตอนไหนครับ
Somewhere อันนี้ตอนใกล้ๆจะจบ
out there
Somewhere out there
if love can see us through
Love can see us through.
then we'll be together
We'll be together
somewhere
Somewhere out there Somewhere out there
there. เออ
เอาตัวนี้
โอเคครับ
นั่นแหละ Somewhere out there
Somewhere เออลืมแล้ว Somewhere out there
ใช่เออ
Somewhere Somewhere out Somewhere out there
Somewhere then we'll be together
เอามามาใหม่ใหม่ตั้งแต่ตั้งต้น
เอาไหม
Somewhere out there
ใช่
Some เดี๋ยวอะไรคะทำไมลูก
อ่ะ
Somewhere out there
Somewhere out there
love can see us through
Love can see us through.
Then we'll be together
We'll be together somewhere out there
somewhere there out where dreams
Out where Somewhere out there
อะไรเรา
where dreams
Somewhere
Somewhere out there out where dreams
เอาใหม่อีกทีไหม
Somewhere out there out where dreams
Out where dreams
come true.
โอเคคะอ่าตั้งแต่ตัวซ้ำคอรัสสุดท้าย
Somewhere out there,
Somewhere
if love can see
ลงให้มันถึงหน่อย Somewhere
us through,
Love can see us through.
then
We'll be together
we'll be together somewhere out there,
somewhere out Somewhere out there
out where dreams come true.
Dreams
อีกทีพี่พี่ไบร์ทยังงง
ไปยังหาไม่เจอเลยเมื่อกี้ Somewhere out there
เดี๋ยวก่อน เราอะนะ ได้ใส่เสียงภาษาตรงนี้ไปหลายทีแล้ว วันนี้ไบร์ทเพิ่งมาบอกว่าขอออกได้ไหมหาไม่เจอ แล้ววันนี้ก็มาใส่ใหม่อีกแล้วแสดงแสดงว่ามันต้องใส่แล้วล่ะไบร์ทขอท่อนเดียวท่อนนี้ท่อนอื่นไม่ต้อง
ไม่ยากเท่ตาย
แค่ยากมาก
พอได้กลับตะเข็บ
ไม่ยาก
แต่มันยากมาก
เอาไป
พวกเกรงยังงงกันเลยดิ
Somewhere
เราหล่อลงไม่ถึง
Love can see us through.
Love can see us
Then
We'll be together somewhere out there, out where dreams
come true.
Somewhere out there, somewhere out there.
Somewhere out there.
มันมาจากตรงเนี้ย Love can see us through, then we'll be
Can see us through.
ต่อ Then we'll be together somewhere out there. Together, somewhere, together, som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 e,
แล้วจะหายใจขนาดนั้น
together, together, some,
ไปเกาหลีเหนือก่อนค่อยกลับมา
เอาไป
Together. We'll be together somewhere out there, out where dreams come true. ได้แล้ว
ชอบไป somewhere out there
แม่มันจะจบแล้วไง
Somewhere out there.
Somewhere out there.
อีกทีมา
Somewhere
มา
Somewhere
ตั้งแต่ไหน
เฮ้ยโทรศัพท์ได้แล้ว
ที่เก่านะ
Somewhere ไม่ไม่
ตั้งแต่ตอนจบแล้วลูก
อ๋อ Somewhere
ตามล็อก
Somewhere out
Love can see us through.
Love can see us through. We'll be together somewhere out there. สวย
Out where dreams come true.
และที่สำคัญต้องให้แคทเสียงดังกว่า
ไปบอกเขาว่าเปลี่ยนคีย์ให้เขาปรับเลยตอนนี้ก็
ฮะ
ต้องให้แคทเสียงดังกว่าพี่ไบร์ท
ยังทันนะถ้าเขายังอยู่ อืม
ค่ะ
เพราะไบร์ทเป็นตัวประสาน ฉะนั้นแคทต้องเสียงให้ดังกว่า
ดี
ได้ค่ะ
ไม่ก็ไบร์ทต้องลด volume ตัวเองลง
เป็น D dog
เปลี่ยนคีย์เหรอคะ
ครับ
นี่คือดีนะ
นี่คือ
อ้าว
ไม่งั้นมันจะต่ำมากนะ
คีย์ดี
อ๋อค่ะ
มันจะต่ำมากมาตอนที่ว่าไบร์ทมันเขางัดมาไม่ไม่สอง
ทำไม Some
ซ้อมไม่ได้อีกวันนี้
somewhere
ได้ดิเดี๋ยวมาแล้ว
สองก็อันนั้นแหละ
beneath the
จำไม่ได้อ่ะ
ใช่
อ่ะเคมาเค
เคกับแคทใช่ไหมคะ
จำไม่ได้อ่ะ
แคทเค
ค่ะโอ้
แคทแคทแคทรู้ได้ไหม
สรุปเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
พีเค
ไม่รู้เพราะว่ามัน
มันจะได้ช่วยกัน
เออตอนนี้มันเริ่มต้องอยู่ด้วยกันละสองก่อน
Somewhere out there
ฉันน่ะดีใจมากเลยรอคำนี้มานานแล้ว
Somewhere out there จำไม่ได้แน่เลยอ่ะครูก้องครับ
อ้าวอัดดิ
อัดนะ
เอาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เพิ่งรู้ว่าไม่ได้โทรศัพท์ครับ
เอามามามาเดี๋ยวลองให้ฟัง
อาจจะของครูก็ได้เนี่ยเปิดให้ใส่โทรใส่
เออ
เดี๋ยวยังพอจำได้อยู่
จอไมค์
Somewhere out there มาเลยนี่มันแต่กำลังจำได้อยู่ อัดเลยอัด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอาอย่าง
เอาเลยฮะ
เล่นใหญ่นะ สวย
พูดเหมือนเดิม
พูดไปเลย สวย
เจละสั่งละเดี๋ยวมา
Thank you very much.
แบ
<laughs>
ร้องให้ได้ละกัน
เออ
โอ้ย
แคทเค
ยังอยู่
ทางชีวิตดิ
แป๊บนึง
ของเคเขาผ่านอะไรมาทางชีวิต
ใจเย็นนะ
เช็คแคทหน่อย
มึน
เอาโทรศัพท์มาเปิดเลย
กำโทรศัพท์
โทรศัพท์มาแล้วนี่ใช่ไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว
อยู่ไหนอะ
มาอยู่เป็นเพื่อน
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่
เสร็จแล้วก็อัพเวอร์วิวลองจบแล้ว
เอาของครูก็ได้ลูก
จบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวของผม
ของครูก็ได้ลูก
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
โอ้แป๊บนึงนะกำลังวิ่ง
บางครั้งก็จะอ้วกเล็กน้อย
ให้ฉันต้องรอ
ก็คอยช่วย
เฮ้ย
ช่วยอยู่คีย์เดียวกันนิดนึงลูก
ก็คอยช่วยใจสักครั้งเออ
สนุกแคท
ไป
เดี๋ยว
จ้าสมาธิ
อ่ะ
แคท
ดีๆลูก
เอาไมค์อีกอันหนึ่ง
สู้เขานะลูก
แคท
เอาไมค์อีกอันหนึ่งลูก
ครูเป็นกำลังใจให้
แคทสมาธิดีๆเลย
ครูให้ได้แต่กำลังใจนะช่วงเนี้ย
หาไม้พี่กัน ไม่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 
เดี๋ยวเอาไมค์ตัวเองดีกว่าค่ะครู
เอาไมค์อีกอันหนึ่ง
มีเหรอไม้ตัวเอง
มีค่ะ
อยู่ไหน
ไปหยิบมา
แปลมา
If love can see us through
ยังเป็นสมแววแดดเราเออ
เออ
ลองลองกับครูก้องก่อนได้ไหมครับให้ให้ครูก้องเป็น
เอ้า
พี่ลีเดียก่อน
ครูเป็นให้ก็ได้มา
อยู่ไหน
เนื้อไปพี่ปุ๊ก
เนื้อ เนื้อตัวเองก็มีนี่หว่า
ไหวไหม
เฝ้ารอ คอยใคร สักคน ท่ามกลาง หมู่คนนับล้านรอบเธอ
นี่ นี่
อยู่ใน ใต้ฟ้าเดียวกัน
เออ
โลกพื้นเดียวกัน เธออยู่ที่ไหน
ไม่รู้
กี่คน ที่ผ่านเข้ามา
อะไรอ่ะ
ไม่เคย เจอกับคนที่หวัง ไว้สักที
ไม่รู้
แหกมาได้ยัง
รักที่โหยหา จึงจะได้พบ
หากใครข้างบนกำหนด
ให้ฉันต้องรอ
เอาแก๊สแก๊ส
ที่ฉันคอยช่วยใจใจไม่ได้มัน
ทำให้เราเจอกันสักที
นั่นแหละ
หากโชคชะตากำหนดให้เรารักกัน
ขอช่วยเร่งคืนละวันได้ไหม อย่าปล่อยให้รอ
เออ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ซ่อนความรักไว้ทำไม